ก่อนไปดูอนาคตกราฟให้กลับมาคุยเรื่องอนาคตของตัวเองก่อน วันนี้ถ้าเรายังมาเทรดเล่นๆอยู่ ใช้คำนี้เลยนะ คุณมาเทรด ถ้าเกิดคุณยังเป็นแบบนี้นะ วันนี้คุณมาเทรด เพราะคุณเคยไปขาดทุนมาก่อนหน้านี้ แล้วเป็นการขาดทุนก้อนใหญ่ จากการไปโดนระดมทุน จากการโดนเพื่อนมาบอกว่าฝากเทรด จากการที่คุณเอาไปฝาก EA เขาเพราะคิดว่าเงินมันจะมาง่ายๆ สาเหตุที่พี่มาเทรด เพราะว่าพี่กำลังจะมาตามหาเงินหรือเอาเงินเก่าคืน ข้อที่2ครับ คุณมาเทรดเพราะคุณคิดว่าอนาคตของอาชีพเดิมเนี่ยมันช่างมองไม่เห็นอนาคตซะเหลือเกินนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่อยากได้เนี่ยมันไม่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในชีวิตฉันนะถ้าฉันยังทำอาชีพเดิมอยู่ ฉันก็เลยเปลี่ยนยานพาหนะ โดยการที่กระโดดเข้ามาเทรด อันที่3ครับ คุณเห็นเพื่อนบน Facebook ครับ เพื่อนโพสต์กำไรทุกวันนะครับ มีคนรอบตัวทำกำไรได้บ่อยมาก โพสต์แต่รูปพอร์ตฟ้าอยู่นั่นแหละนะครับ จนกูหมั่นไส้นะครับ งั้นกูลองเอาบ้างวะ ลองเติมเงิน100เหรียญเข้าไป เฮ้ยแม่งได้วะ แล้วคุณก็ติดมันจนงอมแงม 1วันคุณไม่สามารถที่จะละสายตาออกจากกราฟได้เลย เพราะคุณกำลังเสพติดกับการที่ได้ลุ้นอะไรบางอย่างอยู่ ขอแค่มีไม้กูสุขใจแล้ววันนี้กำไรก็ดี ขาดทุนก็กินเหล้าก็แค่นั้นเอง ผมจะบอกนะครับ บุคคลที่อยู่ในจำพวกที่1กับจำพวกที่3คุณจะต้องใช้แรงพยายามมากกว่าเพื่อนหน่อย เข้าใจคำนี้ไหม เพราะคนที่อยู่ในจำพวกที่3คุณจะใช้อารมณ์เป็นหลักในการตัดสินใจในการเทรด เพราะฉะนั้นคุณจะต้องปรับนิสัยตัวเองในเรื่องของการใช้อารมณ์ ถ้าคุณปรับไม่ได้ คุณมีเงิน50ล้าน คุณก็หมด50ล้าน คุณมี100ล้าน คุณก็หมด100ล้าน โอเคไหมครับ บุคคลจำพวกที่1ครับ เราเข้ามาเพราะเราเสีย อันเนี้ยเราจะมีภาพจำหรือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ภาพหลอนจากแต่ก่อน บางคนอาจเคยล้างพอร์ตมา บางคนเคยเสียเงินก้อนใหญ่จากการเทรด พอจะกดเทรดแล้วมันเกิดความกลัว จริงไหมพอจะกดเทรดแล้วมันเกิดความกลัว สิ่งหนึ่งพอมันเกิดความกลัวแล้วมันเกิดอะไรเกิดขึ้นต่อครับ แน่นอนครับ ไม่กล้าเทรดครับ ถือก็ไม่กล้าถือกำไรนิดเดียวก็ปิด แต่ตอนมันโดนมันลากไม่กล้าปิดเพราะกลัวขาดทุนเหมือนครั้งที่แล้ว ก็เลยรอ จริงไหมใครเป็นแบบนี้ครับ <laughs> พิมพ์คำว่าเป็นครับ แต่สิ่งหนึ่งครับ วิธีการแก้ไม่ยากครับ ไม่ยากเลย คุณแค่ยอมรับมันก่อนว่าคุณผิดพลาด ก่อนหน้านี้คุณผิดพลาดมาก่อน แค่ยอมรับและให้อภัยตัวเองว่ามันก็แค่การผิดพลาดชั่วคราว มันก็แค่ล้านเดียว ชีวิตยังไม่ตายหาใหม่ได้ แต่ถ้าวันนี้ฉันยังมาคงซึมเศร้ากับมันอยู่ กับเหตุการณ์นี้อยู่ เวลาที่เหลือมันจะเหมือนเราตายทั้งเป็น และเงินก็จะไม่ได้ด้วย จริงไหม เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ไม่สามารถที่จะเอากลับคืนมาได้คือเวลาที่เสียไป แต่เงินหายไปกี่บาทสามารถเอากลับคืนมาได้หมด เข้าใจคำนี้ไหมครับ เพราะฉะนั้นครับ บุคคลที่เป็นจำพวกที่1ครับจำคำนี้ไว้ครับ เงินนะครับ ไม่ตายหาใหม่ได้เรื่อยๆครับแต่เวลาที่เหลืออยู่ตรงนี้ถ้าคุณไม่เอาความรู้สึกดีๆกลับมาให้เร็วคุณจะเริ่มเสียเวลาไปกับเรื่องอดีตไปเรื่อยๆถ้าเกิดอยากรู้เรื่องนี้ลึกๆนะถ้าเกิดใครที่ติดปมในอดีตเรื่องนี้เยอะๆนะครับผมแนะนำให้ไปเรียนเรื่อง Trader Mastermind ผมจะมีกระบวนการทั้งหมดอยู่ 21 กระบวนการในการปรับกระบวนการคิดและมีเวิร์กช็อปให้พาทำนะครับสำหรับใครที่เทรดมานานแล้วแล้วมันไม่ได้สักทีนะครับแล้วก็เทรดมันโอ้โหเทรดด้วยอารมณ์มาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ไม่รู้ว่าฉันจะต้องแก้ไขเรื่องอะไรนะครับเทคนิคแม่งได้แล้วแต่ไม่เคยที่จะเทรดได้สักทีมาลงทะเบียนเรียนเรื่องนี้นะครับเพราะเรื่องนี้จะจำเป็นกับชีวิตการเทรดของคุณมากบางทีคุณไม่จำเป็นต้องไปเรียนเทคนิคเทรดแล้วก็ได้คุณแค่มาจัดการเรื่องนี้เทคนิคเดิมที่มีอยู่ในหัวคุณก็ทำตังค์ได้แล้ว
ต้องจะ transform พี่ๆทุกคน เป็น professional trader ไม่มีอะไรที่เราเรียนรู้ไม่ได้ Standard คือมาตรฐานทำให้จบทำให้เสร็จ แต่มันไม่ใช่คำว่าทำให้สุด เราจะ over action เราจะทำให้สุด ให้เกินมาตรฐาน เราต้องรู้ว่าเราจะไปไหน และที่สำคัญสิ่งที่จะทำให้คุณรู้ว่าคุณไปไหน คือคำถามในหัวครับ